สวัสดีครับ ครูบาอาจารย์ พี่ๆน้องๆเพื่อนๆ FC ทุกท่านครับ วันนี้ พ่อใหญ่มหาได้นำ พระ สมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่ ชายจีวรบาง บล็อกพิมพ์ของ ช่างหลวง วิจารณ์เจรไนยนะครับ เป็นพระที่สีออกผิวมะกอกสุกนะครับเพื่อนๆ เป็นพระที่ มีวรรณะเหมือนผิวมะกอกสุก ซึ่ง หาดูได้ยากนะครับ ผิวพระที่มีลักษณะ แบบนี้ แล้วลักษณะก็เป็นขาวๆนะคือผงแป้งโรยพิมพ์นะครับเพื่อนๆ ที่เราเห็นเนี่ยเป็นตรงเนี้ย พ่อใหญ่มหาเนี่ย จงใจเองนะครับเพื่อนๆมวลสารท่านหลุดก็เลยเอา ไม้ไผ่สะกิดแล้วก็เอาขมิ้นลงนะครับ ออกมาเหลืองนะครับเพื่อนๆนี่หนึ่งจุดนะครับ ตรงนี้อีกหนึ่งจุดเดี๋ยวเราจะเห็นนะครับ เอาเข้ากล้องขยายเนี่ย เราจะเห็นชัดนะครับ นี่คือด้านหลัง เราเห็นรอยปูไตด้านหลังนี่มันวาวเลยนะครับ มวลสารโผล่เลยนะครับ องค์นี้คลาสสิกนะ เพื่อนๆดูนะครับ ดูด้านข้าง ดูด้านหน้า เราดูดีๆเนี่ยปลายพระบาทของท่านเนี่ยองค์นี้นะครับ จะตรงกับมุมข้อศอกแขนนี่เลยนะครับ งดงาม เดี๋ยวเราลองมาเข้า ให้เพื่อนๆได้เห็นว่าเมื่อเจอ แม่เหล็กแรงสูงแล้วนี่องค์ลักษณะอย่างนี้จะเป็นเช่นไรนะครับ เรามาศึกษาไปพร้อมกันนะครับเพื่อนๆ เป็นส่วนหนึ่งในการ เก็บสะสมของพ่อใหญ่มหานะครับ เห็นไหมครับเพื่อนๆโน้มเอียงมาพองามนะครับ เราดูอีกข้างนะครับ เราดูอีกข้าง ดูไปพร้อมกันเลยนะครับเพื่อนๆ เห็นไหมครับนี่ โน้มเอียงมาพองามดูอีกรอบนะครับ เราเห็นแล้วเราก็จะได้ สบายใจนะครับ สะสมตามแบบฉบับของเรานะครับ อันที่จริงดูระดับนี้ก็พอแล้วนะครับเพื่อนๆ แต่พ่อใหญ่มหาอยากให้เพื่อนๆดูหลายหลายมุมหลายครั้งนะครับ เห็นไหมครับเพื่อนๆ มีแต่ว่าท่านอ่อนมากนะครับ ก็ถือว่ามีนะครับเพื่อนๆองค์นี้ คลาสสิกเลยทีเดียว เดี๋ยวเรามาเข้ากล้องขยายกำลังสูงดูไปพร้อมกันนะครับเพื่อนๆ ว่าท่านจะเป็นแบบไหนนะครับองค์นี้ คิดว่าเรามาแบ่งปันความรู้กันนะครับเพื่อนๆ ทุกคนที่เข้ามาดู คลิปของพ่อใหญ่มหานี้ ส่วนมากท่านก็ อยู่ในยุคของเรียกว่ายุค 90 นะครับเพื่อนๆเรียกว่ายุค 90 ถ้าใครอยู่ในยุค 90 แล้วนี่ เราก็อย่างนี้นะครับ ชอบดูของโบราณโบราณนะครับ เพื่อนๆดูนะครับองค์นี้ เนื้อนี่ลอยเลยนะครับเพื่อนๆนี่ พ่อใหญ่มหา เอาขมิ้นลงตรงนี้นะครับนี่ท่านหลุดเนี่ยคราบขมิ้นเหลืองๆยังติดอยู่นะครับเพื่อนๆ นี่คือเม็ดเหล็กไหลไฟดำนะครับนี่คือเม็ดแดง เพื่อนดูสังเกตเม็ดแดงนะครับ ขอบเม็ดแดงก็จะไม่เรียบตึงนะครับ พ่อใหญ่มหาเคยล้างนะครับ แล้วล้างไปแล้วเนี่ย ขาวๆเนี่ยเนื้อ เหมือนผงแป้งโรยพิมพ์นี่ก็ขึ้นมาใหม่นะครับ นี่คือเม็ดพระธาตุ หรือเราเรียกว่าเป็นเม็ดเหล็กไหลไผ่ดำนั่นแหละครับ ถ้าเม็ดพระธาตุก็จะออกลักษณะสีขาวอย่างนี้นะครับ เรามีเห็นหูข้างหนึ่งนะครับ จดบ่า เพื่อนๆดูนะครับนี่ เดี๋ยวเราลองมาดูใกล้ๆกันอีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อนๆพ่อใหญ่มหานี่เอาขมิ้นลงหลายจุดนะครับองค์นี้ เพราะอยากพิสูจน์นะครับ ตรงนี้พ่อใหญ่มหาก็เอาขมิ้นลงนะเพื่อนๆ นี่เอาขมิ้นลงเหมือนกันนะครับ ตรงนี้ก็ใช่นะครับ หลุมนี้ก็ใช่นะเพื่อนๆ หลุมนี้ก็ใช่นะครับ พ่อใหญ่มหานี่ไม่ได้ขายพระนะครับเพื่อนๆแต่ว่า เป็นคนชอบสะสมพระสมเด็จนะครับมีแต่รับเช่ามานะครับ เพื่อนๆดู ฐานสิ่งนี่ครับ คลาสสิกนะครับเดี๋ยวเรามาดูด้านหลัง ด้านหลังนี่มีทุกเม็ดเลยนะครับเพื่อนๆ เราจะเห็นตามรอก ตามร่องตามรอยเนี่ยเราจะเห็นเป็นขาวๆ เกิดจาก ด้านในองค์พระนะครับเพื่อนๆ งามและคลาสสิกมาก เรามาดูด้านข้างกันอีกทีหนึ่งนะครับ เหมือนเนื้อสังขยาเลยนะครับด้านข้างเนี่ย ดูเศษอิฐผสมก่อกำแพงนะครับ งามจริงๆนะครับเนี่ย ถ้าใครเห็นอย่างนี้เนี่ย ถ้าไม่เก็บนี่เสียดายนะครับเพื่อนๆเห็นไหมครับดูเม็ดเหล็กไหลไฟดำนะครับ แล้วก็ดูเศษอิฐผสมก่อกำแพงเนี่ยมีกูแล้วมึงไม่จนนะครับนี่เพื่อนๆ เห็นไหมครับนี่ ชัดเจนนะครับ นี่คือเม็ดพระธาตุ เม็ดเหล็กไหลไฟดำนะครับ เป็น ลักษณะคราบแคลไซต์ขึ้นมาปิด ขึ้นมาเคลือบมวลสารที่เป็น พระสมกอกำแพงไว้แล้วนะครับนี่ งามนะครับเพื่อนๆองค์นี้ เรามาดูด้านหลังบ้าง เห็นไหมครับเพื่อนๆเนี่ย เหมือนเนื้อขยาศาสตร์เลยนะครับเพื่อนๆอย่างเงี้ย มวลสาร ค่อนข้างเยอะนะครับองค์นี้ เนี่ยเม็ดเหล็กไหลไฟดำที่เราเห็นเนี่ยครับเพื่อนๆแปลกมหัศจรรย์นะครับองค์เนี้ย เนี่ยเม็ดแดงเม็ดดำเม็ดเบ้อเร่อเลยนะครับนี่ เหมือนเนื้อขยาศาสตร์เลยนะครับเพื่อนๆ เรามาดูอีกด้านหนึ่งนะครับ สวยงามครับ เดี๋ยวเรามาดูด้านหน้ากันอีกครั้งหนึ่งนะครับ เนี่ยความสวยงามของท่าน ความเป็นเอกลักษณ์ พระอุระนี่พึงผายเลยนะครับเพื่อนๆองค์นี้ เราเห็นนี่เขียว เขียวเลยนะครับเพื่อนๆนี่ องค์เขียวเลยนะครับนี่ เป็นความงามที่เกิดขึ้นโดยฝีมือธรรมชาติ นะครับ เพื่อนๆดูเป็นไงครับนี่ ก็อย่างนี้แหละครับจึง ลอดสายตาเซียน มาถึงพวกเราเนี่ย เราเป็นคนมีบุญแล้วนะครับเพื่อนๆทั้งเด็ก วัยรุ่นผู้ชายวัยรุ่นผู้หญิงแล้วก็พ่อใหญ่มหาเนี่ย คิดเสมอว่า ไม่ว่าหญิงหรือชายที่มีพระสมเด็จเนี่ย เจริญรุ่งเรืองนะครับเพื่อนๆ เจริญรุ่งเรือง ไม่มากก็น้อยนะครับ เพื่อนๆดูสิครับนี่ งดงามและสวยงาม เพื่อนๆดูแลเป็นไงบ้างครับ ถูกอกถูกใจก็ ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้พ่อใหญ่มหาช่องส่องพระบ้านด้วยนะครับ ขอบคุณครับ